สวัสดีครับกับผมนายสุภวิทย์เนียมหอมนะครับเลขานุการคณะกรรมการโรงเรียนจันทร์ร้องครับ
ดิฉันนางสาวปวิธิดาวงโคคุ้มคณะกรรมการนักเรียนสภานักเรียนโรงเรียนจันทร์ร้องค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่ในโครงการ Army Youth Leader Next Gen
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะ ทั้งหมดจำนวน 15 คนนะคะ วันนี้มาทำกิจกรรมอะไรคะ
มาเข้าร่วมกับทบ39ครับ เดี๋ยวเรามาดูสัมภาษณ์การทำงานของเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้เพื่อนๆมาทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้เรามาแจกข้าวให้เพื่อนทั้ง5โรงเรียนกันค่ะ
แล้วมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็คือจะมีหน้าที่แพ็คแล้วก็ทำอะไรต่างๆ เกี่ยวกับข้าวแล้วก็นำส่งให้เพื่อนๆค่ะ
แล้วก็วันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับผม
วันนี้จะเป็นเมนูหมูผัดกระเทียมไข่ดาวนะคะ
ตรงนี้มีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างครับ
ตักข้าวแล้วก็แพ็คไข่ดาวใส่กล่องค่ะ
ค่ะ และเชิญไปรับชมบรรยากาศข้างหลังนะคะ ที่เพื่อนๆกำลังทำอาหารแจกนั่นเองค่ะ
และนี่คือพี่จ่าบุ้งที่ทำอาหารให้เรานะครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ทำอาหารอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังผัดกะเพราไก่อยู่ครับ
แล้ววันนี้จะทำกี่กล่องครับ
เอานี้ทั้งหมด 500 กล่องจะแบ่งเป็นช่วงเช้า300 แล้วก็ช่วงบ่าย200 ครับ
ทุกท่านครับภารกิจที่ 2 ที่น้องได้รับมอบหมายก็คือเอาข้าวกล่องและน้ำดื่มไปให้กับเพื่อนๆที่เข้าร่วมการแข่งขันคีตวัฒนศิลป์ในวันนี้ทั้ง 5 โรงเรียน เราไปดูภารกิจว่าน้องๆจะตามหาโรงเรียนนั้นเจอหรือไม่ และข้าวจะถึงมือของเพื่อนๆอีก 5 โรงเรียนหรือเปล่าไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับน้องๆกำลังทยอยเข้าไปแจกอาหารให้กับเพื่อนๆอีก 5 โรงเรียนในการแข่งขันดนตรีในวันนี้ ให้เพื่อนๆได้ทานอาหารก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับไปดูภาพการทำกิจกรรม แล้วก็ดูการแก้ไขปัญหาของน้องๆนักเรียนโรงเรียนจ่านกร้องในโครงการ Army Youth Leader Next Gen ของมณฑลทหารบกที่ 39 กันเลยครับ เข้าไปอีกลึกๆตอนนี้เด็กๆกำลังค้นหาโรงเรียนลำปางกัลยาณีครับตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับดูว่าห้องนี้จะมีลำปางกัลยาณีหรือไม่ เจอวัดยาง ตรงนี้ไม่มีนักเรียนหรอ เป็นไงครับอุปสรรคตอนนี้เจอไหมครับลำปางกัลยาณี ต้องหาต่อไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้กินข้าวครับสู้ๆครับ เราไปต่อกันอีกหนึ่งกลุ่มครับเป็นกลุ่มหมายเลข5นะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยไปดูกันว่าตอนนี้น้องๆแก้ไขปัญหากันยังไงครับ อันนี้กลุ่มโรงเรียนอะไร ทุ่งเสลี่ยมเจอหรือยัง หนูก็ให้ทีเดียวเป็นส่วนรวมเลยก็ได้ให้เขาไปแจกจ่ายกันเองครับไป
ไกด์ทุ่งเสลี่ยมอยู่ไหนอะ
ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยครับเป็นไงบ้างครับเจอเพื่อนๆนาฏศิลป์สุโขทัยหรือยังครับ
ผมยังไม่เจอเลยครับ
ยังไม่เจอเลยตอนนี้มีวิธีการแก้ไขยังไง
วิธีการก็คือมีคำใบ้ว่าตามหาคุณครูที่ใส่ชุดสีชมพูครับ
เจอหรือยังครับ
เจอแต่นักเรียนใส่ชุดสีชมพูครับตอนนี้
เดี๋ยวเป็นกำลังใจกับน้องๆครับหาคุณครูใส่เสื้อสีชมพูให้เจอครับ
A few moments later.
เอาละครับกลุ่มแรกที่ทำภารกิจสำเร็จคือโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นะฮะเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูภารกิจของน้องๆทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ครับถือว่าเป็นทีมแรกที่ทำภารกิจนี้สำเร็จตอนนี้เขากำลังทำคอนเทนต์กันอยู่ด้านหลังครับ กลับไปที่ร่มได้เลย
โอเคครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงานกับทบ39นะครับได้เห็นวิธีการทำงานการแจกจ่ายหรือการอะไรต่างๆครับก็รู้สึกยินดีมากครับ
ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันนะคะ กับการมาในครั้งนี้ แล้วก็ได้เกียรติบัตรแล้วก็เข็มกลัดกลับไป แล้วก็ต้องขอขอบคุณทบ39มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ